จากสถานการณ์โรคติดเชื้อ HIV ของคนไทยในรอบ 30 ปี พบว่ามีผู้ติดเชื้อ HIV มากกว่า 450,000 คน โดยในปี 2557 พบว่าในจำนวนนี้มีเด็กอายุน้อยกว่า 15 ปี จำนวน 7,525 คน และมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละ 22 คน หรือส่วนร้อยละ 98 เป็นผู้ใหญ่ อีกจำนวน 442,475 คน และมีการเสียชีวิตถึง 56 คน ซึ่งสะท้อนเห็นว่าอัตราการเพิ่มของโรค HIV หรือเอดส์ในปัจจุบันเริ่มลดลงแล้ว เนื่องจากในขณะนี้มีการนำยาต้านไวรัส HIV มาใช้ในการรักษาผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นล่าสุด สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้มอบหนังสือส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรมแอปโกแคปหรือสูตรสารสกัดพืชสมุนไพรทั้ง 5 ชนิด ที่ประกอบไปด้วยมังคุด งาดำ ฝรั่ง ถั่วเหลือง และใบบัวบก ที่สามารถช่วยต้านไวรัส HIV ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อ HIV มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และปราศจากผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย
ภายใน 15 วันของการใช้ 4 แคปซูลต่อวัน มันก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 ที่เชื้อ HIV ทำลาย เพิ่มขึ้น 500%
และกว่า 38 ปีที่มีการค้นคว้าวิจัยพัฒนาสูตรสารสกัดพืชสมุนไพรไทย 5 ชนิดนี้ ได้มีการทดสอบกับเด็กที่ติดเชื้อ HIV ในบ้านกาด้าในจำนวน 53 คน พบว่าการตรวจเชื้อ CD4 จากเด็กติดเชื้อกลุ่มนี้ มีค่าเลือดที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 32.45 ภายในระยะเวลา 3 เดือน และเมื่อครบ 1 ปี พบว่ามีค่าเลือดเพิ่มขึ้นถึง 67.34 ซึ่งโดยปกติแล้วค่า CD4 หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันของผู้ที่ติดเชื้อจะมีค่าต่ำกว่า 250-350 เซลล์ แต่เมื่อรับประทานสารสกัดสมุนไพรทั้ง 5 ชนิดนี้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ค่า CD4 เพิ่มมากขึ้นเป็น 5 เท่า หรือเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละ 59.91 ภายในระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสูตรสารสกัดสมุนไพรทั้ง 5 ชนิดนี้ สามารถลดจำนวนไวรัสได้สำเร็จสำหรับคุณสมบัติเด่นของสารสกัดสมุนไพรทั้ง 5 ชนิดนี้ ที่นอกจากจะเพิ่ม CD4 หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นวัคซีนควบคุมการแพร่ของเชื้อ HIV ลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัส ป้องกันและยับยั้งการติดเชื้อฉวยโอกาส และไม่มีผลต่อเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง ตลอดจนการทำงานของตับและไต
กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เด็กที่ติดเชื้อ HIV มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะเพราะว่าเชื้อ HIV มันไปทำลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปสร้างภูมิคุ้มกันมันขึ้นมา แล้วก็ไปสู้กับเชื้อ HIV
สูตรสารสกัดพืชสมุนไพรไทย 5 ชนิด ต้านเชื้อ HIV โดยฝีมือคนไทย นับว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ในการดูแลสุขภาพเพื่อผู้ติดเชื้อ HIV ด้วยวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้เกิดความสมดุลอีกครั้ง ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของโลกกับสารต้านเชื้อ HIV ที่สกัดจากพืชธรรมชาติโดยฝีมือคนไทย